เราค่อยๆไปไหม
น้องเล่นเกมอะไรบ้าง
ฮะ
น้องเล่นเกมอะไรบ้างหรือว่าไม่ได้เล่นเลย
เล่นเกม Free Fire
ทีนี้ทีหนึ่งเลยน้อง พี่ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน พี่แบบไม่เก่งเลยพี่อ่ะ เอาไหม เอาไหมน้อง พี่แบบไม่เก่งเลยพี่เก่งโกย น้องอ่ะ
ข้าได้โคข้าได้โคหนึ่งร้อยแล้ว
นะ
โคหนึ่งร้อยแล้ว
ไอ้โกหนึ่งร้อย โกหนึ่งบอก หนึ่งกันไหม มีการห้องให้ เอาไหมล่ะ เอาเข้ามา
ร้อนเนาะ อากาศหน้าร้อนโคตรร้อนอ่ะ
ใส่มาตก มีมาที่มันโดนเผาอะ
ถ้าไปถึงบ้าน ถ้าไปถึงที่พักนี่ถ้าถึงที่พักของฉันนี่ไปถึงบ้านเนี่ยไปถึงที่พักใช่ไหมเปิดแอร์เกียร์หนึ่งร้อยเลย โอ้ ชี้ไปชี้ อือ มาเร็วๆดิ โคตรร้อนเนาะ ร้อนเหมือนเราอยู่ใน
ปวดร้อน
เหมือนเราอยู่ใน อยู่ในอยู่ในเราเหมือนเราจะโดนเผาอย่าง
อยากให้หิมะตกมา
เร็วก็จะถึงแล้ว
เหลือห้าสาม
เหลืออีกรอบเดียวเนาะ
ที่หมดแรงแล้วเนี่ย
นี่ต้องอดทนดิเราเป็นผู้ชายนะ
ไม่เนาะ พี่ เฮ้ย โคตรเลยเป็นที่โคตรหมดแรง ผมไม่รู้ว่าอะไรวะ
พ่อฉันอะ ชื่อว่าอะไรนะ ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
พี่บอกแล้ว
ก็ไม่ได้ยิน
หาพ่อน้องเลยบอกแล้ว
พ่อพ่อจำใช่ไหมซ่อมจักรยานได้ทุกอย่าง
ฮะ
ซ่อมจักรยานได้ทุกคันเลย
คนจักรยาน
นิ้วโป้งเลย
ฮะ
มันหนักก็เอานิ้วโป้งเลย
คืออะไรอะ
ก็คือเกียร์ไง ฮะ ฮะ ไปเดี๋ยวกินน้ำก่อน พ่อ โคตรร้อนเนาะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว เราจะได้กลับบ้านแล้วสักที โคตรร้อนอ่ะ
ดีนะที่กันไว้ ในตอนนี้ลุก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 ยกรถดิ ยกยกรถ เออ ยกเลย ยก เออหอยดีนะที่กันเอาไว้ให้
ขึ้นตรงนี้
ไปต่อ
อย่าชนดิ
น้อง น้อง
นะ
ไอดอลของน้องคือใคร ฮะ
ใช้เกียร์เบาเกิน
มันก็ต้องเบาอยู่แล้วล่ะ
อยากขึ้นบนนู่นไหมทำไมมันมีกระชายเนี่ย
ไปไปขึ้นเลยขึ้นเลยรถเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถสิ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
ตรงนี้มันอยู่เนินอะ ฮึบ เกียร์หนักๆโอเค
ขึ้นรถเลยน้อง น้องมาทำอะไรผิดวะ
เราขึ้นบนดีกว่า จะขึ้นเราขึ้นตรงเลนดีกว่า
โคตรยาก น้องขึ้นอย่างนี้ง่ายกว่าพี่ เออ ขึ้นอย่างนี้ง่ายกว่าวะพี่ว่าเดี๋ยวถอยก่อนแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวพี่ก่อนนะพี่ว่าขึ้นขึ้นอย่างนี้ง่ายกว่าน้องจอดก่อนเนาะเออสมมติน้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ขึ้นตรงนี้แหละน้องขึ้นได้
น้องอ่ะ เอาเอาขา พาดไปหาบันไดฝั่งขวาแล้วน้องก็เหยียบเลยเดี๋ยวมันขึ้นเองได้
แล้ว
ถ้าน้องพาน้องขึ้นเดี๋ยว
โคตรร้อนเนาะ น้องเราตกนรกเลย พ่อจะไปทีหลังนะพ่อจะแบบสุดแบบ มาแล้วลูกไงสิโกโกเวหนูอยากใหญ่ เร็วแล้ว จับพี่คะ
ดีได้
ฟรีค่ะบ่อยๆมันจะล้มนะ
ไม่ล้มนะพี่ว่าไม่ล้มเลย
ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะ
ไม่ล้มนะ ไม่ล้มแล้วนะ เอออะไรอ่ะพี่
โคตรเหมือนขนมปังปิ้งเลย
เนื้อโคตรดี มีคนดูจัง ปั๊มแก๊บตัวปั๊มแก๊บ
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย เอาแล้วไป ไปจะได้ไม่ตกหลุม น้องอยู่ทีมแม่สอด
ฮะ
น้องอยู่ทีมแม่สอด
ฮะ
น้องอยู่ทีมอะไรทีมอ่ะ
ไม่รู้
แม่สอดอ่ะ
น้องจะไปเรียนโรงเรียนที่แม่สอด
แม่น้องอยู่อำเภออะไร อยู่จังหวัดอะไรตาก
ไม่รู้ไปก่อนเลย เดี๋ยวก็ลบกันทั้งคู่อีก
นี่พูดไทยน้องอ่ะ
ระวัง พ่อ ล้มทีนึงแต่ตรงนั้นไม่ได้ล้ม
ลงเนินเหรอลงตรงไหน
ตรงนั้น
เนินเนินกระโดดเหรอลงเนินสระนี่เหรอ
ลองเดินขึ้นอย่างนี้